สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระนมสอนให้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาถักบิกินี่ดอกไม้สวยๆสำหรับเด็กน้อยของเรานะคะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ ยังไงก็คนไหนที่เข้ามาแล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ มีที่ตัดด้าย มีเข็ม เข็มวันนี้เราจะใช้เบอร์ 4/0 นะจ๊ะ แล้วก็มีไหมพรมสีขาว แล้วก็สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากสีขาวนะคะ เริ่มจากสีขาว วันนี้เราก็ใช้ไหมอินโดซิลนะคะ ขนาด4พายนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นเราก็คล้องไหมเป็นวงกลมก่อนนะคะ คล้องไหมลักษณะนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วล็อกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3โซ่3แล้วก็ถัก F ถัก F ถัก F แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลอดทีละ2ห่วงนะคะ ถัก F หมายถึงพันหัวเข็มแล้วก็ควักขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้งานในลักษณะนี้นะคะ ถัก F หรือพอ1คอหรือ double Crochet นั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นก็ง่ายๆ มือใหม่หัดถักก็ทำได้นะคะ ถัก F ลงไปในวงกลมนี้นะคะ วงกลมนี้นะคะ ให้ได้15ครั้ง โอเคไหมคะ 2 4 6 8 10นี่นะคะ ให้เพื่อนๆถัก F ลงไปนะคะ คนไหนที่เพิ่งจะหัดถักนะคะ ก็ถักชิ้นงานนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันถักง่ายนะคะ ถัก F อย่างเดียว พอ1คออย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกที 2 4 6 8 10 14 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 15 ครบ15แล้วเรามาเชื่อมต่อโซ่ที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ทิ่มเข้าไปเลยค่ะ นะคะ นี่ นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ แถวที่2นะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก ถัก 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 F เช่นเดิม แต่ลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ ก็จะได้30 ครั้ง รวมกับโซ่นะจ๊ะ โอเคไหมคะ งั้นเพื่อนๆ ถักลงไปหลักละ2ครั้ง นะคะ ถักลงไปหลักละ2ครั้ง นี่เลยค่ะ ถักให้รอบชิ้นงานเลยนะคะ นี่ค่ะ แถวที่2เราก็ถัก F ได้รอบแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ลงหลักละ2นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้ลอดผ่านเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปแถวที่3เนี่ย แถวที่2ก็ได้แล้วนะคะ แถวที่3เราก็ขึ้นโซ่ด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก F ถัก F นะคะ ถัก F หลักนั้นหลัก1แล้วก็ หลักถัดไป หลักถัดไปถัก2ครั้ง ลงไป2ครั้งนะคะ อันนี้คือจะถัก อันนี้1 2 เราจะสลับแบบนี้นะคะ 1 หลักต่อไปก็ลง2ครั้ง อย่างนี้นะคะ 1 2 1 2 สลับกันไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แถวที่3ก็คือสลับ 1 2 1 2 ไปเลยนะคะ ถักยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะ มาค่ะ แถวที่3เราถักสลับ ก็ เสร็จเรียบร้อยก็มาเชื่อมต่อ แค่นี้เองจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถักง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเอง นะคะ ทีนี้เรามาดู แถวที่4 แถวที่4ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ โซ่ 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 3 เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็ถัก ถัก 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 นี่เลยค่ะ 2 ถัก นับอันนี้ด้วยนะคะ 1 2 2 2 ครั้ง แล้วก็มาเป็น เบิ้ลนะคะ 1 หลัก 2 ครั้ง แล้วก็หลักถัดไปหลักที่3 ก็ จะเป็นลงไป2ครั้งนะคะ ชิ้นงานเราจะได้ไม่งอนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อันนี้2แล้วใช่ไหมคะ1 2อันที่3เราลง2ครั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอเคไหมคะ นะคะ นี่ค่ะ มือใหม่หัดถักนะคะลองทำชิ้นงานนี้ค่ะ มันง่ายจริงๆนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถักเสร็จไวด้วยค่ะ นะคะ แล้วไหมที่คนถักใช้วันนี้เป็นไหมพรมอินโดซิลนะคะนิ่มๆเนี่ยนั่งถักทั้งวันนะคะขอบอกว่าไม่เจ็บมือเลย นะคะ นั่งถักทั้งวันก็ไม่เจ็บมือนะคะไหมมันนิ่มจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคนไหนที่เข้ามาแล้วอยาก อุดหนุนไหมสวยๆนุ่มๆนิ่มๆนี่นะคะ ใช้กับเบบีได้นะคะเพื่อนๆรับรองได้ เพื่อนๆก็จะเอานำไปใช้ก็จะไม่ผิดหวังนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถักให้รอบวงนี้เลยนะจ๊ะ ถักวนมาถึงรอบแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราก็จะเชื่อมต่อตรงนี้และทีนี้เราก็จะมาทำกลีบดอกนะคะโดยใช้สีชมพูเป็นกลีบดอกนะคะฉะนั้นเราเอาสีชมพูมาทาบด้านหลังได้เลยนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ลอดผ่านนี้เลยจ้ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ เสร็จแล้วเราตัดได้สีขาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบดอกมันนะคะ กลีบดอกก็ไม่ยากนะคะ ขึ้นต้นด้วย โซ่4 2 3 4นะคะแล้วก็พอ2คอพอ2คอคือพันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทิ่มลงไปเลยจ้ะ ในหลัก F ตัวต่อไป นะคะ อันนี้คือจะเก็บไหมไปในตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดึง ลอดทีละ2ห่วง นะคะ อีกครั้งนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงในหลักเดิม นะคะ ขึ้นมา ลอดทีละ2แบบนี้นะคะ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไปอีก ลงหลักถัดไปนะคะ นี่นะคะ ลงหลักถัดไปนะคะ ลงหลักถัดไป นี่ค่ะ 2 ครั้งเหมือนเดิม นะคะ ก็จะได้งานในลักษณะนี้ แล้วเราก็จะปิดจ็อบด้วยโซ่สี่นะคะ ทิ่มลงไปเลย ทิ่มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ลอดผ่านเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ 1 กลีบ กลีบดอกของเรา1กลีบก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆถักนะคะ พอขึ้นดอกกลีบต่อไปก็ถักโซ่สี่ แล้วก็พอ2คอแล้วก็ลงหลักถัดไป นะคะ นี่ค่ะ นี่ ให้เพื่อนๆถักนะคะ ถักให้รอบชิ้นงานเลยนะคะ ถักยาวๆเพลินๆกันไปเลยค่ะ นะคะ ถักยาวๆเพลินๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็มาถึงจุดจบของดอกไม้แสนสวยนะคะ โซ่สี่ปิดจบเลยจ้ะ ทิ่มลงไปหลักนี้เลยนะคะ นี่ ลอดผ่านเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่1โซ่ ดึงไหมเลยค่ะ นี่เป็นการตัดจบนะคะ เดี๋ยวไหมเราค่อยเก็บทีหลังเนาะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าบิกินี่แสนสวยของเรานะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เราจะถักชิ้นงานนี้นะคะ2ชิ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครไม่ทำเป็นบิกินี่เด็กก็เอาถักเป็นที่รองแก้ว ก็สวยนะคะ ดอกไม้บาน นะคะ นี่ค่ะ กดเขาขึ้นมาก็จะเป็นกลีบดอกชัดๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำสายนะคะ อันนี้สายผูกหลัง อันนี้สายผูกคอนะจ๊ะ ทำง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่ม ฝั่งนี้ เราจะเอามาเริ่มนะคะ พับครึ่งนะคะ ถ้าเราไม่อยากไอ้นี่มาก นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักตรงนี้ก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวนี้ เราก็จะนับ 1 2 3 4 5 เราจะถักในกลีบที่ 5 นะจ๊ะ 1 2 3 4 5 ก็คือกลีบนี้นะคะ เราจะใช้ไหมสี ขาวนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากโซ่นี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะถักตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เอาไหมสีขาว ทับด้านหลัง แล้วก็ถักเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 5 นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถัก X นับจากข้างบนลงมานะคะ ก็จะ ลงในช่องที่2นะคะ ถัก X แล้วก็พันหัวเข็มทิ่มลงไปหลักถัดไปได้3ห่วงและลอดหมดนะคะ อันต่อไป ได้2ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลอดหมดอย่างนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายถักเป็นตัว F ถัก F นะคะ ลอดทีละ2ห่วง นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้งานในลักษณะนี้ ทิ่มลงหลักถัดไปเลยค่ะ ทิ่มลงหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถัก X เลยจ้า นี่เราก็จะได้งานในลักษณะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ ถัก X มาอีก X มาอีก 1x นะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เพื่อนๆถักตรงนี้นะคะ ถักยาวมาถึงนี่เลยนะคะ ถัก x ไปอีก 1x ก็จะได้เป็นกี่ x แล้วคะ นี่ 1 2 3 นะคะ ทีนี้ เราก็จะขึ้นต้นโดยขึ้นโซ่5นะจ๊ะ พอได้โซ่5ก็ถัก x ลงไปเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ เหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ ตามทันไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใครจะทำเป็นลายอื่นแบบอื่นก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยจ้า นะคะ มันเป็นงาน DIY ทำแบบไหนก็ไม่มีผิดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ทำไปเลยจ้ะ เอาที่เราชอบ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ทิ่มลงไปหลักสุดท้าย โซ่สุดท้าย นี่เลยจ้ะ แล้วก็ถักเอก เป็นอันเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ เลื่อนห่วงมาถักโซ่ตรงกลาง นะคะ กับชิ้นงาน แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเลื่อนห่วงมานะคะ จะได้ไม่ต้องตัดได้เนาะ เลื่อนด้านหลังก็ได้จ้ะ เลื่อนห่วงมาด้านหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางพอดี นี่ค่ะ นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักโซ่ ไปเลยค่ะ โซ่เนี้ยนะคะ เราไม่ได้กำหนดว่า ความยาวจะเท่าไหร่นะคะ เอาความยาวตามที่เราต้องการได้เลย โอเคไหมคะ เอาความยาวตามที่เราต้องการได้เลย นะคะ คลิปนี้ก็จะจบแล้วนะคะ เพื่อนคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่กดไลค์กดแชร์ ช่วยกดนิดหนึ่งนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆมาฝากเพื่อนๆคนหลงรักงานถักนะคะ ขอไปไวนิดนึงนะคะ ถักโซ่ ให้เท่ากันสองฝั่งนะคะ โอเค ความยาวตรงนี้น่าจะได้แล้วนะคะ ความยาวน่าจะได้แล้วนะคะ โอเค มาจากเพื่อนๆ เมื่อเราถักได้2ชิ้นนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อตรงกลางด้วยการถักโซ่ 30 นะคะ 30 โซ่ แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อกันตรงนี้เลยค่ะ เชื่อมแบบง่ายๆเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 กลีบที่ 4 นะคะ ยัดเข้าไปตรงกลางกลีบเลยจ้ะ แล้วฝั่งนี้ก็ ตรงกลางเหมือนกันนะคะ นี่เลย วัดสองฝั่งให้เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ การเชื่อมต่อบิกินี่ ลูกสาวน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาผูกโบเล็กๆตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากได้โบใหญ่กว่านี้หรืออยากได้ยาวกว่านี้นะคะ ก็เอาโซ่50ก็ได้นะคะ30ก็จะสั้นไปเล็กไปและผูกค่อนข้างยากนะคะ แต่คนถักตั้งใจจะเอาน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะ ก็เลยทำได้แค่เอาแค่นี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บิกินี่สาวน้อยแสนสวย นะคะ นี่ค่ะ โบเล็กๆเชื่อมต่อตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ บิกินี่สาวน้อยใส่ไปเที่ยวทะเล ใส่กับเสื้อข้างในจะเป็นสีชมพูหรือสีขาว แล้วก็เอาอันนี้ผูกด้านนอกก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ ท่านไหนที่เข้ามาดูก็ขอ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ